สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอิสมาแอลนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินวิวภูเขาและก็มองเห็นวิวทะเลด้วยครับ ที่ดินขนาด สี่ ไร่ สาม งาน ห้าสิบแปด ตารางวาครับตั้งอยู่หัวหินซอย หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่ไกลเมือง ราคาขายอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน เฉลี่ยไร่ละประมาณ หกจุดห้า ล้านครับ ด้านหลังของที่ดินจะเห็นวิวภูเขาซึ่งสวยมากเลยครับที่ดินแปลงนี้ครับ ห้อมล้อมไปด้วยวิวภูเขา และก็บรรยากาศต้นไม้ใบหญ้าที่สวยงามมากเลยครับ รูปทรงที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่จโฉนดครุฑแดงครับ เหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการซื้อที่ดินไปเพื่อสร้างบ้านขายครับที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถสร้างสูงได้ สองถึงสาม ชั้นมองเห็นวิวทะเลอย่างแน่นอนครับ ทำเลก็ดีมากครับใกล้ถนนเพชรเกษมชายหาดและก็อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเพียง สิบ นาทีเท่านั้นเอง ท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยวิวภูเขานะครับอยู่บนเนินเขาและก็ใกล้เมืองหัวหินเพียงแค่ สิบ นาทีหรือปราณบุรีเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับผมแนะนำแปลงนี้เลยครับ สามารถโทรหาเราเพื่อมาชมที่ดินจริงได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้กับเราด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีก ติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ